ละครกู้หน้าช่องเปิดเรตติ้งแม่ครัวคนใหม่ น้ำฟ้าออกัสขึ้นแท่นลูกรัก ขึ้นแท่นพระนางเต็มตัวแล้ว สำหรับสองนักแสดงวัยรุ่นอย่าง น้ำฟ้า ธัญญพัฒน์ และออกัส วชิรวิชญ์ กับละครตอนเย็นเรื่องแม่ครัวคนใหม่ ทางช่อง 3 ซึ่งละครเรื่องนี้ออกอากาศให้ได้รับชมกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สำหรับเรตติ้งของเมื่อวานที่ 31 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมา ละครแม่ครัวคนใหม่สามารถทำไปได้ 5.393 ถือเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องของช่อง 3 ที่ทำเรตติ้งสูงเป็นอันดับที่ 2 เลยก็ว่าได้